หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาร้อยพวงมาลัยไหว้พระนะคะ เราจะมีดอกพุดนะคะเรียนจะต้องเอาแป้งโรยไปก่อนนะคะ สีอะไรก็ได้ เพราะว่าดอกพุดมันมียางนะคะเรียนจะคลุกให้แป้งเข้ากัน แล้วก็จะมีเข็มแล้วก็มีด้ายกรรไกรนะคะ ที่จริงเราจะต้องมีคีมด้วย คีมก็คือเป็นอุปกรณ์ในการมาดึงเข็มนะคะ ไม่ใช่คีมทาผิวนะคะ เพื่อเวลารูดมันจะได้รูดง่าย อันนี้ครูใช้เม็ดโฟมนะคะ เป็นวัสดุที่เราหาได้นะคะ ไปซื้อก็ได้ ครูไม่ได้ พับแป้นที่เป็นใบตองนะคะ ครูใช้วัสดุที่มันมีจริงและใช้จริงในท้องตลาดเลยนะคะ เราจะใช้ฐาน5นะคะ นักเรียนมาดู นักเรียนจะเห็นข้อต่อระหว่างดอกไม้นะคะ อยู่ตรงกลาง นักเรียนเสียบลงไปเลยนะคะ นับก็ได้1 2นะคะ3ดอกไม้ไม่ได้คัดนะคะ ดอกไม้เก็บมาจาก ทุ่งนานะคะ5แล้วนะคะ ถ้าคัดมันก็จะพอดีกันหมดครูจะร้อยโดยการสับหว่างนะคะ6นะคะ7 8 9 10 11 12ถ้าคุณครูยังไม่ได้ดูคุณครูยังไม่ให้นะคะ13 14ยังไม่รู้ค่ะแป๊บนึง15 16ครูบอกนักเรียนว่าประมาณนะคะ60ดอกนะคะ17 18 19 20นักเรียนจะเห็นแป้งเป็นสีไม่เป็นไรเราจะจุ่มน้ำอยู่21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38หมุนไปด้านไหนก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะคะ39 40 41 42นะคะ43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59พูดกันเพราะๆหน่อยนะคะ60เมื่อได้แล้วจะอยู่ในประมาณนี้นะคะ นักเรียนจะเอาดอกรัก ถ้าเรียนไม่ซื้อนักเรียนก็เก็บข้างทางก็ได้นะคะกับมิดโฟมนะคะ ดันไว้ไม่ให้ดอกรักหลุดจากนั้นที่จริงเราจะต้องมีครีมดึงตรงนี้ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนักเรียนก็รูดลงมาเลยนะคะ แล้วเรียนจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวมาลัยนะคะ ต้องนับมันถึงจะเท่ากันนะคะ แต่ครูร้อยจริงๆครูไม่นับนะคะครูกะเอา3แป้งนะคะ 4
คุณครูได้บ่ค่ะ
5 6แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
7 8
เออใจเย็น
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21รอแป๊บหนึ่งครับ22 23 24 25เป็นบรรยากาศที่เราไม่ได้มาตัดต่ออะไรนะคะ เราก็ร้อยให้เพื่อนนักเรียนเราดูด้วย26 27 28 29เนี่ยค่ะเสียบตรงกลางนะคะ30นักเรียนดูชัดๆนะ31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41นักเรียนสอบกับใครครูอยู่ตรงนี้42 43แป๊บหนึ่งครับ44 45 46 47 48 49แป๊บหนึ่งครับ50 51 52รอครูอีกแป๊บหนึ่งครับอีก8ดอก3 54 55 56 57 58 59 60ได้แล้วนะคะนี่คือ120ดอกนะคะ แล้วนักเรียนก็เอาเม็ดโฟมนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวครูเตรียมมาให้นักเรียนก็ดันเข็มแล้วก็จับแล้วก็ดึงนะคะ เมื่อได้แล้วนักเรียนจะตัดนะคะ นักเรียนอันนี้เขาเรียกว่าตัวมาลัยหลังจากนั้นเราจะเอาไปล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวครูไปล้างน้ำนะคะ ตามครูมานะคะ ครูบอกคนสวยนะคะตามครูมา ล้างน้ำนะคะ หายไปแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เจอกันในการร้อยอุบะค่ะ